สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนเล่นกีตาร์เพลงฟ้าของ Tattoo Colour ใช้นิ้วเดียวเล่นทั้งเพลงเลยนะครับ คอร์ดแรก A major 7 กดสาย 1 2 3 ที่เฟรต9แล้วดีดสาย 1 2 3 5 คอร์ดต่อไป C sharp minor 7 กดทุกสายที่เฟรต9แล้วดีดสาย 2 3 4 6 คอร์ดต่อไป B minor 7 กดทุกสายที่เฟรต7และดีดสาย 1 2 3 4 6 คอร์ดต่อไป D minor 7 กดทุกสายที่เฟรต10 แล้วดีดสาย 2 3 4 6 คอร์ดต่อไป F sharp minor 7 กดทุกสายที่เฟรต2และดีดสาย 2 3 4 6 คอร์ดต่อไป E minor 7 ไม่ต้องกดอะไรเลยและดีดสาย 2 3 4 6 คอร์ดต่อไป A9 ไม่ต้องกดอะไรเลยและดีดสาย 1 2 3 5 คอร์ดต่อไป D major 7 กดสาย 1 2 3 ที่เฟรต2และดีดสาย 1 2 3 4 คอร์ดต่อไป E9 กดทุกสายที่เฟรต7และดีดสาย 1 2 3 5 คิดอยู่ ว่าต้องทนไว้ จะทุกข์จะทนเท่าไร ความรักจะพาหัวใจไป คิดเอง ว่าต้องทนไว้ ยิ่งทุกข์ยิ่งทนเท่าไร ความรักที่มียิ่งหายไป จะโทษดิน จะทนน้ำ จะโทษเดือนและดาว กับเรื่องราวที่ปวดร้าวที่เธอมาทำแล้วหายไป ฟ้าเธอไม่ส่งมาให้เธอมีใจ ก็บอกกันสักคำเป็นไร ว่าเหตุใดเธอมาทำร้ายกันจากนี้เรื่องราวที่มีก็ให้ลืมมันไป อย่าทำว่าเคยเป็นใคร ว่าเหตุใดมาทำร้ายคนอย่างฉัน